อนาคตพลังงานไทยไม่ได้มาจากแค่หัวชาร์จ EV แต่คือระบบที่เรามองไม่เห็น TODAY Bizview ได้มีโอกาสเดินทางร่วมกับ OR ไปยังประเทศจีน ในทริปที่ไม่ได้แค่พาไปดูเทคโนโลยีล้ำๆ แต่ว่าเราพาไปดูระบบเบื้องหลัง ที่ทำให้อนาคตพลังงานเกิดขึ้นได้จริงครับ ในจีนตอนนี้พลังงานไม่ใช่แค่เรื่องของรถ EV หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่ามันคือยุทธศาสตร์แห่งชาติเลยครับ เริ่มตั้งแต่โรงไฟฟ้า เครือข่ายไฟฟ้า เมืองอัจฉริยะ ไปจนถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน เราเริ่มทริปที่ไบหยุน Power Group บริษัทที่ดูแลระบบไฟฟ้าแรงสูงของจีนมานานกว่า 30 ปี และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองเห็นภาพของรากฐานพลังงานแบบของจริงครับ เราได้ไปดูเทคโนโลยี V2G หรือว่า Vehicle to Grid ระบบที่รถ EV ไม่ใช่แค่รับไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่ว่าสามารถส่งไฟฟ้ากลับเข้าสู่ระบบกริดได้ ในเวลาที่ประเทศต้องการ จากไบหยุนเราไปต่องานแสดงเทคโนโลยียานยนต์ที่รวมทุกค่ายใหญ่ของจีนทั้ง XPeng BYD Geely และอีกมากมาย ตอนแรกเราคิดว่าจะได้เห็นแค่รถใหม่ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอคือภาพอนาคตของ Mobility ทั้งระบบเลยครับ ตั้งแต่รถบินได้ XPeng Flying Car ที่สามารถแยกร่างออกเป็นส่วนพื้นกับส่วนที่บินได้ และในงานยังมีระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะมาโชว์อีกด้วย ทั้งหมดนี้ถือว่าเกินขอบเขตเรื่องยานพาหนะไปมาก มันคือการเชื่อมเมือง พลังงาน และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจใหม่ของจีนเลยทีเดียว และเราก็ยิ่งเห็นภาพชัดเมื่อได้ไปเยือนหัวเหน่งฉานตู่ Power Plant หนึ่งในโรงไฟฟ้าของกลุ่มหัวเหน่ง Power International ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตพลังงานสะอาดหลากหลายที่สุดในจีนและเป็นอันดับ 2 ของโลก ที่นี่มีโครงการ Floating Solar Farm ขนาดใหญ่ที่สุดในมณฑลกวางตุ้ง แผงโซลาร์ถูกติดตั้งอย่างเป็นระบบบนผิวน้ำ ช่วยลดอุณหภูมิน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้า และยังลดการระเหยของน้ำในพื้นที่ฟาร์ม นี่คือแนวคิด Green Plus หรือว่า Green Plus X ที่เราได้ยินจากทุกคนในทริปนี้ ว่าพลังงานต้องสร้างประโยชน์มากกว่าแค่ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Green Fishing Green Agriculture หรือว่าเป็น Green Tourism ทำให้เราเริ่มเข้าใจว่า Energy Transition ที่จีนกำลังผลักดัน ไม่ใช่แค่การติดตั้งเทคโนโลยี แต่ว่าคือการวางระบบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ที่ทุกอย่างต้องตอบกันเป็นระบบเดียว เราได้ฟังมุมมองจากกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวสรุปออกมาได้คมมากว่าจีนวันนี้ไม่ได้แข่งที่ราคาต่ำแต่ว่าแข่งด้วยคุณภาพ และสำหรับไทยเอง กงสุลใหญ่ก็มองว่าเราพร้อมอยู่แล้ว ถ้าเราลงมือ 3 เรื่องนี้ 1 คือการ joint venture partnership ของความร่วมมือไทยจีน ต้องยืนบนฐานความเท่าเทียม ไม่มีใครนำใคร ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันจริง ๆ 2 local content และ local context เข้าใจบริบทจีนให้ลึกพอๆกับที่ธุรกิจจีนต้องเข้าใจบริบทไทย ความแตกต่างด้านพฤติกรรม ตลาดกฎระเบียบวัฒนธรรมคือปัจจัยชี้วัดความสำเร็จ และ 3 skill development เราต้องเร่ง upskill reskill คนไทย ให้พร้อมรองรับอุตสาหกรรมใหม่ เช่น EV พลังงานชิป หุ่นยนต์ ซึ่งจะกลายเป็นรากฐานใหม่ของเศรษฐกิจภูมิภาคในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเริ่มเห็นว่าโอกาสทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตามให้ทัน แต่ว่าคือการเข้าใจระบบที่เรากำลังจะไป แล้วลงมือสร้างให้เหมาะกับประเทศไทยเรานั่นเองครับ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม TODAY Bizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ